ครับวันนี้นะครับมาดูการเข้า World Boss นะครับ บอสโลกนั่นเองนะครับ ผมจะเข้าตัวนี้นะครับคารุตัน A นะครับคารุตัน A ตัวไหนนะครับ อีก 2 วิได้ดูกันมาแล้วครับไปเลยนะครับ นะเข้ามามีคนแล้วครับ เราก็มาเราก็ buff ก่อนเลยไม่ได้สนใจ buff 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 5ครั้งกดไปกี่ครั้งไม่รู้นะครับ แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากกิ้วนะครับคลิกตรงนี้นะครับ อ้าวมาแล้วมีคนขอปาร์ตี้เราก็รีบปาร์ตี้เลยนะครับนี่เจ้านี่นะครับ เราก็อยู่ในปาร์ตี้เรียบร้อยนะครับ ความเสียหายที่เราตีได้นี่ 3.9 B นะครับ ตอนนี้นะครับตายเลยโดนไอ้ชิโซนี่จัดการเรานะครับโอ้โหเราต้อง รอฟื้นครับรอฟื้นรอฟื้น รอฟื้นนะครับ เราก็ต้องเอา ตัวของเราออกมาครับนี่ นะครับชิโซมาเอาโดนชิโซฆ่าตายอีกแล้วครับเนี่ย มีเราเพื่อนเราเข้าร่วม3คนแล้วนะครับ3คนแล้วโอกาสที่จะชนะนะครับ ในการที่จะ World Boss นี่จะว่าต้องอะไรครับต้องแย่งกันนะครับแย่งกัน แย่งกันนะครับนี่ตัวชิโซอยู่นี้ของกิลฟักเกอร์นะครับฟักเกอร์นะครับ เรามาฝั่งนี้มั้งครับนี่ ไอ้นี่ตีเราอีกแล้วครับ โอ้โหตัวนี้โหดเหลือเกินครับ โหดเหลือเกินแต่อย่างไรก็ตามนะครับ รู้สึกว่าเรายังนำอยู่นะ เราดูแป๊บคอยนิดนึงก่อนที่จะเปิดสู้นะครับ โอ้โหมันเป็นตัว support นั่นเองครับ ไอตัว ทุกตัวรู้สึกว่าตัวที่ไม่มีนี้นะครับ ไม่ขึ้นชื่อตรงนี้นะครับ ไม่ขึ้นชื่อใน list นะครับ list ด้านข้างมีซันต้าสตาร์นะครับที่ขึ้นชื่อ นะครับ ส่วนตัวที่เหลือเป็นตัว support เฉยๆนะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรครับตัว support นะครับ ยกเว้นตัวซานต้านี่ครับซานต้านี่เราต้องจัดการนะครับ แต่ว่ามองอย่างไม่เห็นครับ ตัวพริสนี่ เราอีกแล้วครับพริสของกิลฟักเกอร์เนี่ยเขามาเป็นทีมนะครับ กิลนี้นะครับพริสนี่ครับ500กว่านะครับ ตัวนี้ 473 นะครับจิโซ่นี่ 473 นี่พริสก็ 524 นะครับ ของเราก็ 451 นะครับนี่ 451 ตรงนี้นะครับ ก็โดน XXXX ฆ่าตายอีกนะครับ โอ้โห ของฟอเรสเตอร์นี่อยู่ใน ปาร์ตี้เรานะครับ ฟิลิปปินส์ครับฟิลิปปินส์ตัว XXX ก็ฆ่าเราอีกแล้วแต่ XXX นี่อยู่ที่ไหนครับ อยู่กิวไหนยังไม่โชว์ชื่อกิวนะครับ 514 นะครับ 514 นะครับ ตอนนี้เรามาที่ 2 แล้วครับ เราต้องเริ่มฆ่าแล้วครับ เราต้องเริ่มฆ่าแล้วนะ มาที่ 2 นะครับ โดนดูด XP ไปหรือเปล่าครับ โดนขโมย EXP ไปนะครับ เราก็ต้องเปิดฆ่าแล้วครับเปิดแล้วครับ มาเลยครับ ตัวไหนก็ฆ่าไปก่อนนะครับ ตอนนี้ เพื่อโอกาสที่จะไม่โดน ดึง XP นะครับ XP นะครับ ฆ่าไปก่อนครับนี่ ฆ่าไปก่อนฆ่าไปก่อน จะได้ไหมนะครับ ยังไงก็ต้องทนครับต้องทนนะครับ ต้องทนอย่างเดียวนะครับ จิ้มจุ่ม <laughs> จิ้มจุ่มนะครับถูกจิ้มจุ่มสังหารอีกแล้วครับสองแสงอุตสานะครับ ตายแล้วจิ้มจุ่มครับ จิ้มจุ่มเราอยู่ที่2นะครับ จิ้มจุ่มอยู่ที่3เราตายอีกแล้วนะครับ เราตายอีกแล้วนะครับ เราก็จะต้องฆ่าที่1นะครับ ให้ฆ่าที่1ให้ได้ครับ ถ้างั้นเราจะไม่ไปไหนนะครับ เราก็เรียกเพื่อนมาก็เพื่อนก็ไม่มานะครับ ก็เลยเรียกว่าได้ที่2ไปนะครับ ก็เป็นรางวัลนะครับบอสนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ได้รางวัลที่ เป็นสังหาร Condra นะครับ Condra เลเวลที่430นะครับ เรามาเปิดดูครับเปิด นี่ได้นะครับ การเน็ตแล้วก็ของคลาสสีเขียวแล้วก็สีเทานะครับ แล้วก็เปิดใช้ EXP นะครับได้แค่นั้นนะครับนี่ โอ้ไม่มีอะไรเราขายทิ้งนะครับที่ได้มาเมื่อกี้เราก็ขายทิ้งไป นะครับ เราไปไหมครับ ไปไหม เราไป โอ้อันนี้ก็ต่ำไป เราควรจะไปตัว 400 กับ 430 ตรงนี้นะครับ ก็ยังไม่พร้อมเวลายังไม่พร้อมนะครับ เดี๋ยวเรา